เดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดนะครับ119ขั้นนะครับ นี่ครับ นี่ก็คืออุโบสถกลางป่านะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าโบสถ์นั่นแหละครับ อยู่ ทำลึกนะครับ ลึกเข้าไป ข้างบนก็จะเป็นหน้าผามันก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์ขึ้นไป นี่ครับ จะมีป้ายบอกนะครับ ห้ามแสดงกิริยาไม่สุภาพในเขตสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ <coughs> อย่างเดียวก็จะไปตามนี้ เดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดนะครับ119ขั้นนะครับ ว่าข้างบนจะมีอะไรนะครับ ข้างบน จะค่อยๆเดินนะครับ อากาศมันร้อน มาแล้ว ต้องพักนะครับ โอ้โหยังอีกข้างบน นี่ เป็นอุโบสถนะครับ สวยงามมาก ส่องดูข้างล่างครับ โอ้ สูงนะ สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน ตอนนี้อยู่กลางป่านะครับ วัดถ้ำภูผาแด่นนะครับ มีบันไดปริศนานะครับ ขึ้นมา แล้วมีป้ายบอก มีบันได ไปเลย อยากจะเดินตามขึ้นไปดูว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู พื้นจะเป็นการตกแต่งนะครับ จะเป็นสถานีนั่งพักนะครับ แล้วก็จะมีเดินขึ้นไปอีก นี่ครับ นี่ก็คืออุโบสถกลางป่านะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าโบสถ์นั่นแหละครับ อยู่กลางป่าต้องปีนขึ้นมานะครับ ปีนขึ้นมา 119 ขั้น ชิวๆอยู่หรอกครับ ถ้าวัยรุ่นกำลังดีนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดู เพิ่นบอกว่ามีรอยพระพุทธบาทนะครับ นู่นนะครับ ไปเลยครับ ต้องเลาะๆไป เลาะริมนะครับ มีต้นไม้บัง ขึ้นมาครับ กำลังขึ้นก็มี กำลังลงก็มี บันได นู่นครับ ตรงเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังกั้นนะครับ กั้นดิน กันดินเซาะลงมานะครับ เวลาฝนตก เพราะตรงนั้นจะเป็นหน้าผานะครับ ข้างบนเป็นหน้าผา ก็ส่วนมากก็จะมีแต่ที่สวยๆนะครับ ที่สำคัญสำคัญ มีสิ่งที่ดึงดูดให้เราต้องเดินตามหานะครับ เนี่ย เพราะเป็นที่สงสัยไงครับว่า ตรงนี้มีอะไร อู้ ข้างบนนะครับ มีป้ายบอกครับ ระวังสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษ หลังจากที่ปีนไปปีนขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับนะ ก็ต้องพัก พอพักเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปอีก จะมีราวรั้วนะครับ รั้วเหล็ก เป็นราว ช่วยจับ ค่อยๆเดิน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขี้ไก่อยู่บ่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ รอบข้าง ทางที่เดินไปก็ จะมีกอไม้ไล่นะครับ ส่วนมากชาวบ้านก็มักมาหาหน่อไม้นี่แหละ เพื่อไว้แกง ต้มขาย ตรงไหนที่เป็นจุดที่ เป็นเนินนะครับ ก็จะมีราวเหล็ก ไว้ให้จับนะครับ ประคอง หน้าฝนจะลื่น ค่อยเดินนะครับอากาศร้อน เดินแล้วก็พัก โอ้ โอ้ พักก่อน โอ้ย นู่นครับ ต้องเดินขึ้นไปนู่นนี่ครับ นี่เป็นหน้าผาครับ โอ้ ทำไมยังอีกไกลแท้ หน้าผาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ หลังจากที่พักเหนื่อยนะครับนะ เดินมา ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง ก็จะมีทางแยก โอ้ ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ แล้วก็จะมีหน้าผานะครับ นู่นนะครับ หน้าผาขวางกั้นเลย เราก็ต้องลองเดิน ตามทางนี่แหละพี่น้อง โอ้ยมีทางไม้เก่าอีก นะครับ โอ้มีป้ายบอก ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำ นี่ครับ ถ้ำลึกนะครับ ลึกเข้าไปอีก ข้างบนก็จะเป็นหน้าผานะครับ เดินที่เราจะเดินต่อไปนะครับ ก็จะไกลไหม ถ้าเป็นทางเรียบๆ แบบนี้มันก็น่าเดินอยู่หรอก ไม่รู้สัญลักษณ์อะไรครับ โอ้ มีเงินด้วยนะครับ แล้วก็นำทาง ตรงรอบบริเวณก็จะเป็นถ้ำนะครับ ถ้าฝนตกนี่สามารถเข้ามาพักอาศัยได้เลยนะครับ กันฝน ก็จะมีเสียงนกนะครับ มาร้องรอบๆ เพราะว่าที่นี่เป็นภูเขาอยู่แล้วนะครับ หน้าแล้งก็จะหากิน ก็จะมีป้ายเตือน นี่ก็คือพาร์ทหนึ่งของภูผาแด่นนะครับ แล้วก็จะเป็นหินนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการเคลื่อนตัวหรือยังไงก็ไม่รู้ มาตรงนี้ก็จะเป็นหินอีกก้อนหนึ่งมาค้ำไว้นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างบนสไลด์ลงมานะครับ นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์ขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นระบบนิเวศของธรรมชาตินะครับ ซึ่งไม่ได้มีผู้ใดที่จะมาสร้างหรือมาทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ หินกับหินค้ำกัน ก็จะเกิดเป็นเหมือนถ้ำนะครับ เข้ามา โอ้ นี่ก็จะเป็นร่อง มีป้ายบอกนะครับ ห้ามแสดงกิริยาไม่สุภาพในเขตสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ สาธุ สาธุ อย่างเดียวก็จะไปตามนี้นะครับ โอ้ วาสนา วาสนาพี่น้องเอ้ย วาสนาที่เราได้มา พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ จากที่ดูความสวยงามนะครับ ที่ตกแต่งขึ้นมาโดยทีมจัดแต่งสวนที่ฝีมือระดับโลกเลยล่ะครับ แล้วก็มาดูธรรมชาติที่ตกแต่งโดยธรรมชาตินะครับ เราเดินได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาถึงบันไดนะครับ ระยะทางของเราทางที่เราเดิน นู้นนะครับ ก็เดินมาตามร่องก็ดีนะครับ มันจะได้ ไม่มีแดดเท่าไหร่นัก ขึ้นมาก็จะเป็น นี่ครับหน้าผา เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าข้ามได้ไหม เสี่ยงไปไหม โอ้ เรียกไม่กล้านะ จะมาดูช่องเขาที่มันเป็นข้างบนนะครับ ร่องที่ผมเดินมาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> ผาหลอกตานะครับ นะครับ ก่อนที่เครื่องโทรศัพท์จะดับนะครับ ผมก็รีบ มาถ่ายนะครับ เพราะร้อนมากเหลือเกินนะครับ เป็นหน้าผานะครับที่ลึกลงไป ข้างล่างก็จะเป็น วัดผาแด่นนะครับ ก็จะมีไม้กั้นไว้นะครับ กั้นไว้เพื่อ หน้าฝนมันจะลื่นนะครับ ถ้าลื่นแล้วโอ้ ยาก กลัวลื่นถลายลงไปนะครับ นี่คือหน้าผานะครับ สวยงาม ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูที่แห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปสะพานเดิม หลังจากไปสำรวจผา สำรวจหน้าผาสำรวจลานหินนะครับ ก็จะมาฝั่งนี้นะครับ คือ รอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาท มากราบไหว้ท่าน สาธุสาธุ หลังจากกราบไหว้นะครับ รอยพระพุทธบาทแล้วก็จะ พาพี่น้อง ซีเดิน ขึ้นไปดูฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเป็นค่ายอาสา ที่อาจจะเป็นนักศึกษาหรือกลุ่ม ผู้คนนะครับ มาทำ หรือมา อยู่ใน ข้อกฎอบรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำนะครับ แล้วก็จะมีป้ายห้ามเดินผ่าน เด็ดขาดนะครับ ก็จะมีป้าย คนน้ำป่า วิถีพึ่งพา ผูกพัน ก็จะมีป้ายห้ามผ่านเราก็จะ เดินทางกลับ หลังจากที่พา พี่น้อง FC สำรวจนะครับ ขึ้นมา บนภูเขา หลังวัด ถ้ำผาแด่นนะครับ มาดูรอยพระพุทธบาท มาดูผาหลอกตานะครับ ซึ่งเป็นที่ที่น่าขึ้นมาแต่ ต้อง ย้ำเตือนนะครับต้อง แข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงพกน้ำ นะครับ มีสถานที่พัก ก็ให้หยุดพักนะครับ เพื่อจะได้เซฟร่างกาย ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ไม่น่าถึงมีป้ายห้าม เป็น หน้าผาลงไปแล้วก็จะเป็นร่องน้ำ ตรงนี้ ลำห้วยเก่านะครับ เดี๋ยวจะ พาพี่น้อง FC เดินทาง กลับนะครับ จะพาขึ้นมาสำรวจ เพราะว่าข้างบนเนี่ยโอ้แดดมากเลยนะครับ พามา ได้เห็นแล้วนะครับ วัดถ้ำภูผาแด่น ขึ้นมาจนถึง ถ้าเราขึ้นมาแล้ว ต้องดูป้ายนะครับเป็นหลัก อย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ งั้นท่านจะหลงทันทีเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ